สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ทำความรู้จัก กับแมงดานะครับแมงดานาที่ ใครต่อใครหลายคนที่อยากจะเลี้ยงแมงดานาไว้ลองเพาะพันธุ์ดูนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมการกินอาหารของลูกแมงดานานะครับ นี่สองตัวนี้เป็น ที่เป็นเกาะเป็นเห็บนั่นก็คือลูกแมงดานานะครับวัย อายุประมาณห้าวันเท่านั้นเองครับแต่ว่าสามารถที่จะ เข้าไปจู่โจมแล้วก็ กัด ดูดน้ำเลี้ยงของลูกออสอึ่งเผาที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย ได้แบบ ชัดเจนเลยครับเพราะว่าสามารถล็อกซะแบบ ตายแล้วก็ดูดกินน้ำจาก ในตัวลูกอึ่งนะครับลูกออส มีหลายตัวครับที่ โดนลูกลูกแมงดานาโจมตีในลักษณะเดียวกัน นะครับนี่ก็คือ พฤติกรรมการกินอาหารของลูกแมงดานานะครับที่ บางท่านอาจจะอยากเลี้ยงอยากเพาะขยายพันธุ์เอง ว่าความเป็นมาของแมงดานาแมงแมงดานากว่าจะ เติบโตมาขายตัวละสิบกว่าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับบางครั้งก็ตัวละ มากกว่าสิบบาทนะครับตัวผู้ที่กลิ่นที่มีกลิ่นแรงๆที่ ประชาชนหรือว่าชาวบ้านทั่วไปนิยมเอาไป ตำน้ำพริกแมงดานานะครับ กว่ามันจะเจริญเติบโตได้ถึงขั้นที่จะ เอาไปเป็นอาหารมนุษย์ได้มันก็ผ่านกระบวนการที่ต้อง ไป หากินอาหารเป็นสัตว์ที่อยู่ในระบบ ห่วงโซ่อาหารที่อยู่ระดับสูงพอสมควรครับเพราะว่ากินสัตว์อื่น เป็นอาหารนะครับท่านผู้ชม หลายๆท่านคงจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เมื่อแมงแมงดานาตัวเล็กเหล่านี้ โจมตีเหยื่อเสร็จก็จะ ล็อกด้วย พวกเท้านะครับเอาเรียกเท้าแล้วกันนะคำสุภาพ เท้าที่มีความแหลมคมนะครับ ความแหลมคมเกาะติดเหยื่อไว้อย่างนี้แหละครับสองตัวลุมตัวเดียว เมื่อเหยื่อตายหรือยังไม่ตายก็จะดูดกินเหยื่อเพราะว่าปากแมงดานาเนี่ยจะปากเป็นลักษณะ ปากแหลมๆเหมือนมนุษย์ต่างดาวครับท่านผู้ชม นะครับดิ้นไม่หลุดครับเพราะว่า ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด เพราะว่าโดนเกาะติดขนาดนี้นะครับ หลายตัวครับ เพราะว่าในบ่อนี้ผมเลี้ยงแมงดาดาไว้หลายตัวประมาณเกือบร้อยตัวครับเกิดจาก ไข่ที่ได้ที่เก็บได้ในท้องทุ่งนานะครับนี่ก็คือ ไข่แมงดานาที่ ฟักออกตัว ออกไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือแต่พวง ที่เป็นลักษณะเป็นไข่แบบนี้เป็นฟอแล้วครับเพราะว่า ตัวของ แมงดาตัวเล็กๆก็ลงพื้นไปอยู่ในน้ำแล้ว รอล่าเหยื่อนะครับ นี่ก็พฤติกรรมการกินการล่าเหยื่อของแมงดานานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็จะกินในลักษณะเดียวกัน ถ้าเป็นแมงดาแมงดาดาตัวใหญ่กว่านี้ก็จะกินพวกลูกกบลูกเขียดนะครับหรือกบเขียดตัวใหญ่หรือเป็นปลาที่อยู่ในน้ำดูดกินเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็น <laughs> ก็เรียกว่าอะไรเป็นผีดิบอ่ะผีดิบแวมไพร์นะดูดกิน อ่านี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้โดนลุมประมาณสามตัวครับ ขนาดตัวเดียวยังไม่รอดเลยครับ พิษของแมงดานาเนี่ยถ้าใครเดินเคยไปจับแล้วก็โดน แมงดาประเภทนี้ ตอดหรือว่ากัดนะครับ จะเจ็บปวดเข้าไปถึงใต้รักแร้เราทีเดียวครับตัวใหญ่นะ แล้วคิดดูว่าตัวเล็กๆนะพวกลูกอึ่งลูกออดพวกนี้จะ ยังไงก็ไม่รอดครับ นี่ก็คือบ่อเลี้ยงแมงดานานะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ค่อยๆดู พัฒนาการของ ลูกแมงดานาไปเรื่อยๆว่าจะกว่าจะโตนี่ ต้องทำไงต้องเป็นไงบ้างนะครับ ดิ้นไม่หลุดครับยังไงก็ไม่หลุด เจออุ้งเท้ามหาภัยของแมงดานาพวกนี้ นี่ก็คือวิถีธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ที่เป็นการเอาตัวรอดนะครับของพวก สัตว์ที่กว่าจะเจริญเติบโตได้เราถือว่าเป็นการ ศึกษาวิจัยนะครับในการที่เราจะ ทำการเลี้ยงแมงดานาต่อไปในอนาคต ต้องขออภัยท่าน ภาพจะอาจจะดูหวาดเสียวนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไร เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของสัตว์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ